ซิทคอมที่เล่นชื่อเรื่องอะไร ท่านไหนคะ ท่านไหนท่านไหน รักต้องซ่อมค่ะ เย่ถูกต้อง ต่อไป แหมอิจฉากันใหญ่นะคะยังเหลืออีกหนึ่งคำถาม ละครโบตัน on air วันอะไรคะ คนไหนคะตุ้ยคะ คนไหนดีคะตุ้ยคะ อะไรนะอะไรนะ อะไรนะ จันทร์อังคารค่ะ จันทร์อังคารค่ะถูกต้องเย่ ครบแล้วนะคะห้าคำถามนะคะสำหรับ การแจกลายเซ็นแล้วก็รูปนั่นเองนะคะแต่แอนบอกแล้วว่าเดี๋ยวคุณตุ้ยเนี่ยนะคะเขาจะมีกระเป๋าลดโลกร้อนพร้อมกับลายเซ็นนั่นเองนะคะตอนนี้ขอกระเป๋าเลยละกันแต่ว่าใครจะได้นั้นอย่างที่แอนบอกไว้ค่ะว่าคุณจะต้องช็อปสินค้าให้ได้ ยอดสูงสุดในช่วงนี้ใครคิดว่าตัวเองช็อปเยอะที่สุดยกมือแล้วก็ใบเสร็จมาให้ดูนิดนึงค่ะมีไหม ตอนนี้ห้าร้อยก็ถือว่าเยอะสุดแล้วนะ เออ ใบเสร็จใครใบเสร็จค่ะบิลค่ะบิลใบเสร็จที่ช็อปสินค้าอะไรก็ได้ในศูนย์การค้ามาเลยเอามามามาค่ะ มาครับหนุ่มหล่อครับถ้ามั่นใจว่าตัวเองนะคะ ช็อป ยอดสูงสุดนะคะมาให้ชมเลยแล้วก็เดี๋ยวคุณจะได้ขึ้นมาถ่ายรูปกับตุ้ยด้านบนเวทีด้วยนะคะขอดูนิดนึงค่ะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาท เท่าไหร่คะ อันนี้เท่าไหร่คะ คะ สี่พันสองร้อยแปดสิบบาทค่ะโอ้เจ้านี้ สี่พันเก้าร้อย ค่ะมีใครช็อปมากกว่านี้ไหมคะสิมากกว่า สี่พันเก้าร้อย ไหมคะ ด้านนี้ค่ะมาเลยค่ะมาค่ะสาวสวยมาค่ะ เท่าไหร่คะเท่าไหร่คะ โอ้หมื่นสี่ค่ะหมื่นสี่มีใครช้อปปิ้งภายในศูนย์การค้า FuturePark โอ้มาค่ะมาค่ะมาค่ะมามาค่ะมาค่ะ เจ้าหน้าที่หยิบให้หน่อยค่ะ เจ้าหน้าที่หยิบค่ะ เท่าไหร่คะ ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยบาทโห ซื้ออะไรไปคะ ช็อปอะไรไปคะ ซื้อทองค่ะ ซื้อทองค่ะ อยากอยากให้ทองหนูบ้างไหมคะไม่ใช่มีอีกไหมมีใครช็อปมากกว่า ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย ไหมคะ ถ้าไม่มีนะนับครั้งที่หนึ่ง มีไหม แฟนคลับมีไหมคะถ้าไม่มี พี่ท่านนี้โชคดีนะ ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทครั้งที่สอง มีใครช็อปมากกว่านี้ไหม คงเป็นท่านนี้เลยนะคะอ่ะเชิญด้านบนเวทีเลยค่ะขอเสียงปรบมือให้ผู้โชคดีด้วยนะคะ เห็นไหมพอรู้ว่าจะได้ขึ้นมาถ่ายรูปกับตุ้ย ได้กระเป๋าด้วยรีบช็อปใหญ่เลย เชิญเลยค่ะ ถ่ายรูปเลยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นค่ะ
เคยติดตามผลงานคุณตุ้ ตุ้ยไหม
ก็พอควรค่ะ
อ่าชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ค่ะบอกอย่าถามฉันเยอะสิฉันกำลังจะเก๊กหน้าสวยแทนตุ้ยถามฉันอยู่นั่นแหละอะไรอย่างนี้นะคะยินดีด้วยนะคะนี่ค่ะคุณตุ้ยเพิ่งเซ็นให้แบบว่าสดๆเลยนะคะหลังเวทียินดีด้วยจริงๆนะคะอยากพูดอะไรกับคุณตุ้ยไหมคะ
ถ้าเกิดว่า
มองตาก็ได้แฟนเนี่ยพักเอาไว้แป๊บหนึ่งเอออ่ะ ดูดู อ่ะพูดเลยค่ะ
ก็ถ้ายังไงเราจะติดตามผลงานคุณตุ้ยไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับผู้โชคดีของเราด้วยนะคะ เออเอาล่ะขอบคุณคุณตุ้ยมากเลยวันนี้จริงๆแอนอยากคุยกับตุ้ยนะ แต่ทำไมตุ้ยพูดไม่ได้แล้วเมื่อไหร่ถึงจะพูดได้ประมาณทำมือวันพุธพุธนี้อีกสองวันถ้าพูดแล้วจะเป็นอะไรคะ ก็แหมก็รู้แล้วอ่ะบอกทุกคืนอยู่แล้วนะโอเค คุณตุ้ยอยากทำอะไรก่อนจากไป พูดก็ได้พูดแบบ ขอเสียงปรบมือให้กับตุ้ย เอ เอฟ สามขอบคุณมากๆนะคะโอ้โห ใช้เสียงไม่ได้แต่ก็ยังมา